พาวงประสบความสำเร็จได้รับรางวัลด้วยรู้สึกไงบ้างคะพ่อ
ดีใจประทับใจครับกับความสำเร็จของลูกสาวครั้งนี้ที่นำพาชื่อเสียงของสาวน้อยเพชรแพง นะครับได้ยกระดับขึ้นมาอีกถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับเหมือนนางที่เคยพูดไว้ว่า หนาแม่แบ้นี่แหละสิภาพพอโจดังหนาแม่แบ้นี่แหละสิภาพพอรวย
เออ เออ
นะครับและแล้วก็มาถึงวันนี้ครับ
เออ
ดีใจภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะอ่ะแล้วอูอีกล่ะคะรู้สึกไงบ้างลูก
ค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้รางวัลนี้ค่ะ ที่แรกหล้าก็แอบลุ้นอยู่ว่าจะได้บ่ได้ <laughs>
เออ
รู้ตั้งแต่ได้รางวัลแรกรางวัลเดียวไงแต่อีกรางวัลหนึ่งให้มาลุ้นเอาอยู่ที่ในงานไง
อ่า อ่า
ครับก็ลุ้นกันอยู่ว่า
แล้วยังไงพอสุดท้ายแล้วประกาศชื่อเป็นเรา
โอ้สั่น <laughs> หนูสั่นเลย
เออเราเองเราตื่นเต้นไหมเพราะว่าเอาจริงๆเขาเรียกว่ารายชื่อผู้เข้าชิงอ่ะก็คือแบบเป็นตัวที่แบบโอ้โห
ตัว top ของประเทศทั้งนั้นเลย
top ทั้งนั้นเลย
หนูก็ ในใจหล้าก็คิดอยู่ว่าถ้าได้ก็หล้าก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แต่ถ้าบ่ได้หล้าก็บ่เสียใจจ้ะเพราะว่า จั่งใดหล้าก็อยู่ในใจของพ่อพ่อแม่แม่ FC อยู่แล้ว
อืมพี่ถามความรู้สึกสักนิดนึงตอนเดินขึ้นไปรับรางวัล เอาจริงตอนนั้นคิดอะไรอยู่เราแบบเอ้ยเราจะทำอะไรยังไงบ้าง
คือ <laughs> มันคิดหยังบ่ออกเลยจ้ะเพราะว่ามัน <laughs> ปลื้มนะมันปลื้มแล้วมันอันนี้แหมจ้ะมันตื้นตันใจมันเว้าบ่ได้
อ่ะเราก็จะ
มันมีตอนที่ขึ้นไปกับพ่อโจกับขึ้นไปคนเดียว่ใช่ไหม
ใช
ใช่ครั้งที่สองนางก็
ตอน กังวลไหมกังวลไหม
ให้พ่อขึ้น ครั้งที่สองนางก็ให้พ่อขึ้นไปด้วย
เออ
อ่ะ
แต่พ่อแอบแบบเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไป
เอาแล้วปล่อยเดินนำไปคนเดียว
ใช่ก็ให้ไปนางเลยแล้วคือครั้งแรกคือพานางขึ้นไปแล้วแต่ครั้งที่สองคือเราอยากให้รู้ลูกได้แข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นไง
อ่า อ่า
คือตั้งใจไม่ไปแต่ว่าต่อหน้านางก็เดี๋ยวพ่อขึ้นไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวพ่อขึ้นไปท่านไม่ขึ้นไปไม่ได้นะไม่ขึ้นไปไม่ได้
อ่า
พ่อต้องขึ้นไปกับหนูรางวัลที่สมมติว่ามันได้นะรางวัลที่สองอ่ะ
อ่าอ่า
ก็ตอบรับนางแต่พอถึงได้รางวัลจริงก็ทำท่าจะลุกแต่ว่าก็ปล่อยให้นางไป
อ่า
นางก็เดินไปนางก็หันมาหาพ่ออยู่นะ แบบแต่มันได้ไปแล้วไงนางก็ต้องเดินไปของนาง
อ่า อ่าแล้วอุ๋ยรู้สึกไงพอเหมือนว่าเอ้ยลุกแล้วเหมือนพ่อลุกแล้วแต่หันมาเอ้าพ่อไปไหน
พ่อ
คือความหมายหนูนั่นย่างออกหน้าพ่อมาหนูนึกว่าแต่พ่อน่ะสิย่างนำ
อ่า
หนูแต่ทีนี้หนูหันไปเอ้าคือยังนั่งอยู่นั่นก็เลยหล้าก็เลยย่างไปผู้เดียวซะ
อ่า อ่า
คืออยากให้นางแข็งแกร่งขึ้น
อืม
ครับครั้งแรกก็ถือว่าพ่อพาไปแล้ว
อ่า
นางครั้งแรกนางก็ตื่นเต้นมากแต่คิดว่าครั้งที่สองนางก็จะแบบ แต่นางก็ถามอยู่สมมติว่าได้จะพูดอะไรยังไงพ่อต้องไปกับหนูนะอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ก็เลยปล่อยนางเลยเพราะว่าในใจเราคิดว่าคือหนูทำได้หนูพูดได้อยู่แล้วแหละ
อืม
แล้วพอวินาทีที่เราต้องพูดความรู้สึกคนเดียวยืนอยู่คนเดียวบนเวทีอ่ะมันตื่นเต้นขนาดไหนคะ
ครับ
ตื่นเต้นแรงจ้ะ หล้าหาคำเว้าบ่ออกเลย
มันแตกต่างกับพูดกับแฟนๆบนเวทีหมอลำไหม
แม่นค่ะแตกต่างจ้ะแตกต่างเพราะว่าด้านหน้าเวทีนี่คือความหมายเราอยากเว้าจั่งใดก็เว้าแม่นบ่จ้ะเว้าออกมาจากใจแต่
เออ
อืม
อันนี้คือแบบ มีพบมีอั่นผู้ใหญ่ด้านหน้าเวทีเพิ่นมานำเนาะจ้ะหล้าก็บ่จักสิว่าจั่งใดก็เลยเว้าไปตามที่หล้าเว้านั่นล่ะจ้ะ
เออแล้วพ่อรู้สึกยังไงวันนี้ลูกสาวเราได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าคือเขาเนี่ยแหละคือทั้งดาวรุ่งแล้วก็ยอดนิยมเลย
มันเป็นอะไรที่สุดยอดและภาคภูมิใจที่สุด ของรางวัลระดับประเทศนะครับนี่ คำว่าศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมแล้วก็ ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนแล้วอันดับหนึ่งนะฮะ
อืม
อันดับหนึ่งแล้วก็เป็นรางวัลใหญ่ ที่หลายๆคนที่ศิลปินหลายๆคนในประเทศที่อยากได้รางวัลนี้แต่ว่าวันนี้มันเป็นของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมันเป็นศิลปิน ของสาวน้อยแพง แล้วก็ยิ่งรางวัลนี้เป็นลูกสาวเรามันเป็นที่ภูมิใจ บอกไม่ถูกเลยครับแล้วก็เราหลับตาลงเราย้อนไปเอ้ยมาถึงวันนี้ได้อย่างไร ก็เหมือนนางพูดไว้แหละ ครับ
มันมาจากไหนอะพ่อคำที่พ่อโพสอะนาแบแบคือน้องเป็นคน
เออที่หน้าแบ๊ๆอย่างเงี้ย
มันเหมือนมีคนมาบอกพ่อ
มีคน
ไม
หรือว่า
มาบอกพ่อเหรอหรื
หรือว่าอะไรครับ
่คือตอนที่นางมาใหม่ๆนั่นแหละ
อยังไง
ตอนที่นางยังไม่มีซิงเกิลยังไม่มีอะไรยังไม่มีซิงเกิลก็พูดหยอกล้อกันไม่กี่วันเองนี่ไลฟ์สดไงไลฟ์สดบนรถ
อ่า อ่า
นางก็ไปด้วยวันนั้นไปถ่าย MV
แม่นจ้ะถ่าย MV
ไปถ่าย MV โอ้ก็เพลงอะไรหรือเปล่าเพลง เลือกเขาสะอายบ่ก็บ่แม่น ก็บ่แม่นหอบฝันนี่บ่ หรือเพลงอะไร
บ่แม่น
พอแล้ว
cover เพลงพ่ออะ
พอลูกตีกันละ
อ๋อนางก็เลยแบบ ก็เลยว่ามันแมนบ่ แบบนาแบ้ๆนี่สิเพราะผมเรียกน้องก็คือแบ้น้อยไง
อ๋อ
อ่าอ่า
แบ้น้อยแบ้น้อย นางก็เลยหนาจังแบ้นี่ล่ะสิพาพอดังหนา
อ่า
อ๋อ
จังแบ้นี่ล่ะสิพาพอรวย
เออ
เออ
ก็คนชมเป็นหมื่นอ่ะตอนนั้นไลฟ์สดคนชมสดๆ
อืม
ก็เลยเป็นคำนั้นมาเลย
อืม
ครับ
อ่ะแล้วอุ้งอิงอ่ะลูกวันนี้มันเหมือนมันหายเหนื่อยไหมกับแบบความตั้งใจทุกโชว์ที่เราได้ออกไปแสดงโชว์ให้แฟนๆแล้ววันนี้มันเหมือนแบบเหมือนเป็นการการันตีเราแล้วอ่ะ
ค่ะรางวัลชิ้นนี้ก็ เป็นรางวัลชิ้นแรกแล้วก็เป็นรางวัลที่หล้าสู้ชีวิตมาตลอดจ้ะ หล้าได้รับรางวัลนี้ก็ได้มาจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ของหล้าแล้วก็ FC บ้านรักหล้าทุกทุกหลังแล้วก็ FC พี่พี่พ่อพ่อแม่แม่ในวง FC สาวน้อยจ้ะ ที่เพิ่นร่วมกันโหวตให้หล้า แล้วก็ หล้าลืมที่สิ่งที่หล้าลืมบ่ได้ก็คือผู้อยู่เบื้องหลังผลงานเพลงทุกผลงานเพลงค่ะก็คือพ่อทนายเอโปรดิวเซอร์แล้วก็พ่อ
ทั้งคนแต่งทั้งโปรดิวเซอร์
ทั้งคนแต่งแล้วก็โปรดิวเซอร์โอ๊ยโปรดิวเซอร์
ครับ แล้วก็ถือว่ามอบรางวัลนี้ให้เป็นรางวัลของทุกๆคนกันแล้วกันเนาะ
แม่นค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพพี่ๆในวงทุกคนค่ะที่คอยบอกคอยแนะนำหล้าและที่ลืมบ่ได้ที่สุดก็คือพ่อกับแม่จ้ะที่คอยผลักดันหล้าอยู่ด้านหลังตลอด
ที่สนับสนุน
แล้วคนข้างๆเราล่ะอยากจะบอกอะไรไหม
เอออยากบอกอะไรกับพ่อเป็นพิเศษไหม
พาเรามาถึงวันนี้นะจุดนี้ที่
เออ
หล้า
แบบมัน ยิ่งใหญ่มาก
ก็ขอขอบคุณพ่อโจจ้ะที่มอบโอกาสให้หนู รักจ้ะ รักคือพ่อผู้หนึ่งเลย
พี่ขอประโยคนั้นได้ไหมที่พ่อโพสต์พูดตรงนี้เลย กูขอประโยคนั้นเลยที่
เอาประโยควันนี้ไหม
ประโยควันนั้นทำไมประโยคนี้วันนี้พูดว่าอะไร
ประโยควันนี้ อย่าเหยียบหางหนู พ่ออย่าเหยียบหางหนู คือ แล้ว
มันยาว
ใช่กับโบมายาวแล้วขึ้นเวทีอีกพ่อก็ไปเหยียบอีก
เออ
แล้วถึงพ่อไปเหยียบอีกเดินไปอีกคนอื่นก็ไปเหยียบอีก แล้วนั่น เดินลงมานางก็พ่อมากวันหนาหนูสิบใส่อันมีหางอีกแล้ว นี่ไงฮะเนี่ย ยาวๆเนี่ย
เออ เออยาวจริงยาวจริงเออ
ใช่ เดินไป พ่อก็ลงเหยียบไงพ่อเดินไปปกติ
อ่ะพี่ขอประโยคนั้นหน่อย นาแม่แม่นา
ได้ไหม
อ๋อ
แม่แม่
มื้อนั้นก็หยอกเล่นนำพ่อนะคะ ก็เผยคำนั้นออกไปว่า หน้าแบ๊ๆนี่ล่ะสิพาพ่อดังหน้าแบ๊ๆนี่ล่ะสิพาพ่อรวยจ้ะ
เออโอเค
ฟังแน่เลยเหตุการณ์นี้โอเค
อ่ะ insert หน่อยค่ะ
นานๆได้ขนลุกครับ
ชอบชอบรอบหน้าหนูจะไม่ใส่หางแล้ว
โอ้ยอย่าเหยียบหางหนูอย่าเหยียบหางหนู
อย่าวางหนู
หนูว่าทำไมรอบสองเราขึ้นไปคนเดียว
เออพ่อแกล้งนี่เองเออ
ใช่คือตั้งใจไง
แต่ยังดีนะใจกล้าเก่งที่ไม่ต้องขึ้นแล้วอ่ะวินาทีนั้นว่า
ไม่ลุกจากเก้าอี้เลยนะ พ่อยังไม่มาแต่มันก็ต้องเดินไปแหละเพราะมันไปแล้วไงจะบอกว่าพ่อมาก็ไม่ใช่คือทั้งกล้องทั้งอะไรจับไง
ก็มันจับแล้วเออใช่ก็ต้องจับแล้ว
นางก็เลยเดินไปเดินไป
เก่งเก่งแล้วเก่งแล้วลูก พักนี้เนาะ
ไม่ ตอนที่นางมาใหม่ๆนั่นแหละ
วันนี้ชีเยอะเลย
พ่อโนนพนามาจิต นะ
เห็นเรื่องนะ ล้อพ่อโจงอีกไหม
ไม่ได้เกี่ยวเลย
เอาอีนี้อันนี้เรื่องจริงเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะเจ้าแค่นำ
ลง